สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้จะมา รีวิว นะครับ Stop Tremolo ตัวนี้ นะครับ ผมเห็นภาพจากของฝรั่ง นะครับ แล้วก็ ลองไปซื้อกลอนตัวนี้ที่ Home Pro ดู ยี่สิบห้า บาทนะครับ ทีนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะติดตั้งมันลงบนกีตาร์เนี่ย ผมทำการเจีย หัวมันเนี่ย ให้แบนนะครับ เพราะว่าตอนมาตอนแรกมันจะกลมๆนูนๆหน่อย นะครับ ผมต้องการให้มันแบนพอดี ทีนี้สิ่งสำคัญก็คือ เอ่อใช้สายเบอร์ไหนก็ใช้เบอร์นั้นตลอด ยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นตลอด ไม่นั้น ระยะของคันโยกมันจะ ไม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นข้อเสีย หรือว่าข้อดีก็ไม่รู้แล้วแต่นะฮะ ผมใช้เลเซอร์มาตลอดก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร นะครับ สปริงใส่ยังไงก็ได้นะครับ ผมรู้สึกว่าใส่อย่างนี้มันทำให้คันโยกผม เสถียร เด้งนั่นแหละฮะ ที่มาดูก่อนเอ่อตอนแรกใส่ไว้เพื่อต้องการเล่น drop เพราะว่าปกติมันเป็นคันโยกสองเสาใช่ไหมฮะ ทีนี้ตูดมันจะลอย ลักษณะแบบนี้ คือถ้า drop ปั๊บสายมันหย่อนลงคันโยกมันจะต่ำลงอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเรายันไว้ อ่ากดยันไว้ปั๊บคันโยกมันจะไม่สามารถที่จะ โยกไปข้างหลังได้ เพราะฉะนั้นผมจะ drop ยังไงก็ได้ อ่า มันก็จะสายอื่นก็จะไม่เพี้ยน ประมาณนี้ครับ ทีนี้ข้อเสียอีกอันหนึ่งที่เราสังเกตได้ในการใส่ตัวนี้ก็คือ มันมีเสียง เวลาที่เราเล่น บางโน้ตเนี่ย มันไปสั่นไอ้เจ้าตัวกลอนตัวเนี้ย ให้กระเพื่อมนิดหน่อยนะฮะ คือบางทีถ้าเราเปิดดังก็ไม่ได้ยินหรอก แต่ว่าถ้าเราเล่นอยู่กับห้องบางๆเนี่ย มันก็จะได้ยินบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสั่นอ่าก็ประมาณนี้ครับ มันไม่ได้ล็อกอะไรแบบว่ามันก็ยังโยกหน้าได้นะฮะ โยกหน้าได้ นี่ล็อกนะฮะ อ่า มันก็ยังโยกหน้าได้นะ เนี่ยปกติ กดได้นะ กดได้ แต่โยกหลังไม่ได้นะครับ แข็ง เท่านั้นเองนะฮะ เอาไว้เพื่อสำหรับ ล็อคคันโยกเวลาที่เรา ตั้งเป็น E flat หรืออะไรก็ตามนะครับ มันไม่ต้องมานั่งหมุนนั่งอะไร นะครับ เพราะถ้าซื้อ Stop Trem จริงๆมันตัวละ สองพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็เร็วดีนะฮะ ปั๊บปั๊บ เนี่ยแล้วมันก็เวลาตั้งสายถอดสายหมดปุ๊บคันโยกมันจะโดนสปริงดึงแต่ว่าพอทำงี้ปุ๊บมันก็ไม่ดึงละผมก็สามารถใส่สายปกติแล้วก็ตั้งปกติได้พอปลดออกมันก็จะ ไม่ไม่เพี้ยนนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าเราใส่ตัวตัวกลอนตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเวลาเรา เอ่อกดล็อกเนี่ย สายมันจะต้องไม่เพี้ยนนะครับ เนี่ยไม่งั้นแสดงว่าคันโยกมันไปเอ่อตัวกลอนมันไปยันคันโยกมากเกินไป ทำให้เอ่อมันเพี้ยนได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับฉะนั้นเวลาติดตั้งเนี่ยจะต้องมีความ แม่นยำในเรื่องของระยะคันโยกกับตัวกลอนให้ดีนะครับไม่ใช่ติดตั้งมั่วๆไปได้แล้วมันจะล็อกนะฮะไม่งั้นพอเรากดล็อกปั๊บแม่งเพี้ยนทันที อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับผมฉะนั้นใครอยากลองดู drop บ่อยๆหรือ เอ่อตั้งสาย E flat ไปมาสลับกันโดยที่ขี้เกียจตั้งคันโยกเนี่ยก็ลองใส่ดูได้ครับผมลองดูครับสวัสดีครับ